สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเป็น Pick a card นะคะทุกคนเนาะ วันนี้จะเป็นหัวข้อ action ของเขาหลังจากนี้คืออะไรนะคะ ก็จะมีไพ่ให้เลือก2กล่อง เช่นเคยนะทุกคนเนาะ อันนี้จะเป็นไพ่กล่องที่1นะคะ อันนี้จะคือกล่องที่2นึกถึงหน้าเขาเนาะ แอคชั่นของเขาหลังจากนี้คืออะไรนะ ชอบไพ่กองไหนก็เลือกกองนั้นได้เลยนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อได้เลยนะ มี IG ให้อยู่ข้างล่างนะคะ IG จะมีอัพพวกโปรโมชั่นอัพอะไรให้ ตลอดด้วยนะคะ ค่าดูดวงนู่นนี่นั่น short clip นะคะ ไปดูกันได้เลยนะ ซึ่งไม่เหมือนใน YouTube นะบอกก่อน โอ้บางคนจะแบบว่า เหมือนกันใช่ไหมทั้ง YouTube ทั้ง IG ทั้งนู่นนี่นั่น แต่ว่า อันนี้จะไม่เหมือนกันนะคะ จะไม่ได้เอาของ YouTube มาใส่ IG IG มาใส่ YouTube เนาะ เพราะฉะนั้นไปดูได้นะคะ เผื่อใครแบบอุ๊ยอยากดูแบบเนาะ แบบ short clip ด้วยอะไรด้วยก็ไปดูได้นะ อ่ะ นั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะว่า action ของเขาหลังจากนี้คืออะไร ไปดูกันเลยค่ะ ข้อใครที่เลือกกองที่1นะคะ อันนี้บ้างเนาะ อ่ะ วางไว้ตรงนี้นะคะ รูปหัวใจ เป็นไพ่รูปหัวใจ อ่ะ เรามาดูเนาะว่า action ของเขาหลังจากนี้คืออะไร เขาจะ action อะไรบ้างเนี่ย ไพ่อันนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงสำหรับนี้ action คืออะไร แต่ว่าเราค่อนข้างชอบเพราะเรารู้สึกว่ามันละเอียดดีนะในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ ถ้าใครแบบ รู้สึก ไม่รู้นะ บางทีก็ชอบไพ่แบบสำรับที่มันเยอะๆหนาๆ <laughs> ก็แบบ ช่วยตอบคำถามได้เยอะอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ชุบ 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 อ่ะ นะคะ โอเค ถามว่า action ของเขาหลังจากนี้คืออะไรหรอ คือเหมือนอารมณ์ประมาณว่าไม่รู้ว่าคุณและเขาอะ มีปัญหากันหรือเปล่านะคะ หรือความสัมพันธ์มัน ไม่ค่อยลงรอย ไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่นะ เหมือนเขาตั้งใจ ถ้าสมมติทะเลาะกันก็จะมาขอคืนดี จะมาเคลียร์ นะคะ เหมือนอยากเคลียร์ปัญหา หรือว่าอยากจะมาทำอะไรสักอย่างให้มันดีขึ้นนะในความสัมพันธ์เนาะ ซึ่งเขามองว่าต้องรีบทำแล้วล่ะ ถ้าไม่รีบทำ ไม่รีบเข้ามาตอนเนี้ยแย่แน่เลย เพราะฉะนั้นจะมีการเข้ามาหาคุณนะ เป็นอารมณ์แบบเอาใจอะ เอาใจคุณอะไรคุณอะไรประมาณนี้นะคะ เหมือนเขาคิดไว้หลายอย่างนะว่าเอาใจหลายรูปแบบเลย อาจจะบางคนอาจจะแบบ ซื้ออะไรให้แม้อะไรอย่างงี้สายเปย์บางคนก็ชวนไปกิน <laughs> บางคนก็ชวนไปเที่ยวเนาะแล้วแต่คน นะคะ แต่ถ้าคุณยังไม่สนใจอีกเขาก็จะทำท่านอยๆทำท่าแบบเศร้าๆซึ่งๆซึมๆแบบว่า เรียกร้องความสนใจอะให้คุณสนใจนะคะเพราะว่าคนคนเนี้ยมองว่าเขา วางแผนที่ว่าจะให้ความรักมันกลับมาดี กลับมา happy กลับมาแบบ รักกันหวานชื่นอะไรประมาณนี้เราก็อยากให้คุณรู้สึกว่าอยากมีเขาอยู่กับเขาแล้วมีความสุขอะไรประมาณนี้ด้วยเนาะเนี่ยเหมือนเขาวางแผนที่จะแบบให้ดีกันเห็นปะ ดีกันนะอะไรประมาณนี้ถ้ามีประเด็น ถ้าไม่มีประเด็นก็อยากให้กลับมารักกันเหมือนเดิมเพราะว่า เขาเองอาจจะรู้สึกได้ว่าคุณมีความตึงๆบางอย่างถ้าไม่ได้เลิกเนาะมีความตึงๆมีอะไรบางอย่างที่ไม่ลงรอยแล้วก็อยากจะไกล่เกลี่ยให้มันลงรอยราบรื่นกันนะคะ เนาะมองว่าคนคนนี้เหมือนเขาแบบเขาน่าจะรู้ใจคุณด้วยนะรู้ว่าแบบคุณต้องการอะไรรู้นะว่าแบบว่าเอ้ยทำแบบนี้แล้วคุณจะโอเคอะไรประมาณนี้หรือคุณอาจจะเคยบอกเขาเราก็ได้นะว่าแบบ คุณอยากให้เขาทำแบบนั้นแบบนี้ให้คุณเนาะซึ่งมองว่าเขาก็จะพยายามทำให้อะไรให้นะคะแต่คนคนนี้จะเป็นอารมณ์แบบว่าไงคือ เหมือนเขาทำแต่ว่าเขาก็จะไม่ได้บังคับคุณนะแบบ ถ้าทำไปแล้วคุณจะโอเคหรือไม่โอเคก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่คุณเลยเนาะแต่มองว่าเขาว่าอยากจะเป็น safe zone ให้กับคุณอยากจะทำให้คุณรู้สึกสบายใจ มีความสุขที่ได้อยู่ด้วยกันเนาะแล้วก็เหมือนไม่อยากให้สถานการณ์มันเป็นแบบนี้เพราะเขารู้สึกแบบ อึดอัดอึดอัดอะไรประมาณนี้ค่ะเนาะ ไม่อยากให้เป็นแบบนี้เลยอะอยากให้ความสัมพันธ์เป็นอะไรที่ happy มีความสุขกันได้ไหมอะไรเงี้ย นะคะ แล้วจะ action อะไรอีกนะ เนี่ยจะมาใส่ใจคุณมากขึ้นนะคะเขามองว่าคุณเองน่าจะงอนๆเขาหรือรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยใส่ใจไม่มีเวลาให้ไหม จะมาใส่ใจมากขึ้นนะคนคนนี้เนาะ แล้วก็แบบว่าคุณอยากได้อะไรเนี่ยเหมือนรู้นะว่าคุณอยากได้อะไรก็จะทำให้ ตอนแรกอาจจะไม่ยอมทำให้ก็ได้ซึ่งไม่รู้ทำไมไม่ยอมทำ <laughs> แต่จะทำให้แล้วนะหลังจากนี้ จะยอมละเข้ามายอมคุณนะคะ เนี่ยตอนนี้ตัดสินใจอยู่ว่าจะยังไงดีคือเรื่องที่เขาจะทำให้คุณเขาเองอาจจะต้องตัดสินใจ หรืออาจจะต้องคิดก่อนว่าจะให้มันเป็นออกเป็นรูปแบบไหนอะไรยังไงอะไรประมาณนี้เหมือนตามใจแต่ก็แบบตามใจไม่สุดอะเพราะเป็นอารมณ์ประมาณว่าตามใจแต่ก็ต้องแบบอยู่ในขอบเขตที่ฉันโอเคด้วยนะอะไรประมาณนั้น เนี่ยแต่จะมาสนใจคุณเยอะแยะมากมายก่ายกองคือจะมาโฟกัสที่คุณมากๆมาให้ความใส่ใจมาให้การดูแลให้เวลานู่นนี่นั่นนะคะ มองว่า จะ action เข้าหาคุณเยอะมากเลยอะเออนะ เนี่ยเราก็อาจจะมีการเปิดใจคุยกัน หรือเขาเองอาจจะเปิดใจคุยอะไรกับคุณบางอย่างทำให้คุณแบบรู้สึก ใกล้ชิดกับเขามากยิ่งขึ้น deep connection กับเขามากยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้ หรือทำให้คุณรู้สึกแบบ ไว้ใจในตัวเขามากขึ้นอะไรประมาณเนี้ยนะ เออเนาะอะไรไง เนี่ยเพราะต้องการ reunion กัน กลับมารักกัน กลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม กลับมามีความสุข happy กันเหมือนเดิมได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย อยากกลับมาดีกันเหมือนเดิม กลับมาเป็นหนึ่งเดียว <laughs> กลับมาเป็นคู่กันนะคะ เนี่ยเขาจะทำให้คุณน่ะแบบ ยอมเขาเนี่ยบางทีอาจจะมาออดอ้อนด้วยนะ โอ้เห็นใจเธอ อาจจะขอความเห็นใจนะบางคนเห็นใจออดอ้อนเห็นใจเธอนะจ๊ะเธอ เออไม่ได้ตั้งใจหรอกนะ ไม่ได้อยากให้เป็นแบบนั้นหรอกนะอะไรประมาณเนี้ยนะคะ มีหลายวิธีการนะคนนี้จะมา action หลายอย่างกับคุณเลยเนี่ย คนที่เลือกกองที่หนึ่ง <laughs> แล้วก็จะทำให้คุณรู้ว่าเขารักคุณนะ สุดท้ายแล้วเนาะ ฉันรักเธอ รักเธอคนเดียวนั่นแหละ จะให้ฉันไปสนใจใคร จะให้ฉันไปมีใครอ่ะ จะไม่ให้ฉันไปนู่นนั่นกับใคร ไม่มีหรอกเธอ ฉันแบบ ฉันรักเธอคนเดียวอะไรประมาณเนี้ย เออ จะมาออกแนวคลั่งรัก นะคะ คลั่งรักใส่คุณนะ เรียกร้องความเห็นใจ เรียกร้องความสนใจ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ จะมาทำให้คุณรู้สึกเลยว่า อุ๊ย คุณเป็นคนพิเศษอะสำหรับเขานะคะ แล้วเรามาดูกันนะว่าไพ่อยากแนะนำอะไรคุณบ้าง ในความสัมพันธ์นี้นะไพ่แนะนำอะไร อ๋อไพ่บอกว่า เนี่ย ก็เล่นตัวได้แต่พอดี พองาม พอนะคะเนาะ มองว่า ให้คือความหวานน่ะมันน้อยไปสักนิดนึงในความสัมพันธ์เนี้ย มันต้องกลับมามีความหวานให้กันบ้าง หรือมีช่วงเวลาได้ใกล้ชิด ได้สนิทสนมนะคะ คือถ้าเขายอมแสดงออกยอมทำอะไรเพื่อคุณแล้วคุณก็อาจจะแบบ เออแบบเติมความหวานให้เขาหน่อย หรือแบบเออชมเขาหน่อย อะไรเขาหน่อย หรือทำให้เขารู้สึกใจฟูบ้างเนาะ แต่มองว่าความสัมพันธ์เนี่ย มันจะกลับมาดีนะ เขาบอกว่าให้คุณนะเห็นใจเขาบ้างเนาะ แบบว่าเมตตาเขาละกัน มองว่าเขาเป็นเด็กน้อยคนนึง เออ นะคะ มองว่าการที่เขาทำผิดไปบางทีเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจ นะคะ เมตตาเขาหน่อยเนาะ <laughs> แล้วเขาก็บอกว่า จริงๆอ่ะ คุณน่ะเป็นคนที่เดี๋ยวคุณจะรู้เองแหละนะคะ ว่าคุณจะต้องทำยังไง ต้องแสดงออกยังไง ต้องตัดสินใจยังไงเนาะ เดี๋ยวรอดูให้เขา action อะไรมาหาคุณก่อนละกัน แล้วไพ่บอกว่าเดี๋ยวคุณจะหาทางออกเจอเองในความสัมพันธ์นี้ว่า เออ ฉันต้องทำยังไงต่อเนาะ นี่แต่ความสัมพันธ์เนี้ยมันยังมีหวังที่จะได้ไปต่อนะคะ มันไม่ได้จบกันแค่นี้หรอกนะ มันยังไปต่อกันได้อะไรกันได้อยู่นะ แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพราะว่า คุณน่ะกำลังจะได้รับอะไรที่มันแฟร์ๆกับคุณเนาะ แล้วเขาก็บอกว่าให้คุณตัดสินใจอะไรที่แบบว่า คือถ้าสมมติอะไรที่คุณรู้สึกไม่ยอม หรือรู้สึกว่า เฮ้ย อันนี้ไม่โอเค ก็บอกเขาไปได้นะ ไม่จำเป็นต้องยอม แต่ถ้าอะไรที่คุณมองแล้วว่าแบบ โอเค ตรงนั้นก็คือโอเคนะคะ ก็คือแบบ ยังไงอะ อย่าพยายามแบบ ถ้าไม่โอเคอะ อย่ายอมรับ สมมุติว่าเขายื่นข้อเสนอมาอย่างนี้อย่างนี้ หรือบอกว่าจะทำอย่างนี้อย่างนี้ แล้วคุณรู้สึกไม่โอเคในใจลึกๆ คุณก็อย่าแบบยอมนะ หรืออย่าแบบโอเคได้ค่ะ อะไรเงี้ย หรือโอเคได้ครับ ไม่ต้องนะ ก็บอกเขาไปเลยว่าแบบเนี้ย คุณไม่โอเคนะ จุดไหนจุดไหนว่าไป นะคะ แล้วก็คุณอย่ารู้สึกว่า เฮ้ย ฉันไม่มีทางได้ความสัมพันธ์ที่ดีๆ หรือว่าเขาไม่มีทางมาทำอะไรดีๆให้กับฉันหรอก เขาจะรักฉันขนาดนั้นเลยหรอ ไม่เอานะ อย่าคิดแบบนั้นเนาะ คนเรามีคุณค่าสำหรับใครบางคนเสมอนะคะ คนที่เขาเห็นคุณค่าเรา อย่ามองว่าจะถูกปฏิเสธหรือว่า เฮ้ย เขาคงทำอะไร เขาคงไม่ทำแบบนี้หรอก อันนี้อย่าไปคิดแบบนั้นนะคะ เนี่ย เพราะว่ามันจะมี passion เข้าหากัน มากๆเลยนะคะ หลังจากนี้เนาะ แล้วก็เขาบอกว่าช่วงเวลาที่คุณแบบน่ารัก ช่วงเวลาที่คุณมีความสุขเนี่ย มันทำให้ดูแบบมีเสน่ห์ดึงดูดมากนะ ทั้งเขาและคนอื่นเนี่ย ก็อยากที่จะเข้าใกล้คุณ อยากจะอยู่กับคุณ นี่เขาบอกว่า อาจจะต้องให้อภัยกันเนาะกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ถ้าเขาไม่น่ารักหรืออะไรก็ตามเนาะ ก็ ให้อภัยกันเถอะ อะไรกันเถอะนะคะ ถ้าแบบเรายังรักกัน แล้วก็เขายอมที่จะทำอะไร หรือปรับ หรือทำอะไรเพื่อเราสักอย่างหนึ่ง ที่มันแฟร์กับคุณด้วยนะ ก็ให้อภัยกันเถอะ แล้วก็ไปต่อเนาะในความสัมพันธ์นี้ เพราะว่ามันไม่ใช่ทุกคนนะที่จะยอมปรับเข้าหากันนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ปรับใครที่เข้าหาเรา โอเค เราก็ เนาะยังไปต่อได้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังเนาะ ชอบกดไลค์กด Subscribe แล้วพบกันคลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบาย <laughs> สวัสดีค่ะ ใครที่เลือกกองที่2บ้างเอ่ย ไพ่ใบนี้นะจ๊ะ เราวางไว้ตรงนี้นะคะเนาะ อ่ะ แล้วเรามาดูกันสิว่า action ของเขาหลังจากนี้คืออะไรเนี่ย คนคนนี้ คนคนนี้จะ action อะไรบ้างเข้าหาคุณนะ คนที่เลือกกองที่2 ไพ่นี่ก็คือแบบโอ้เยอะมากเลยทีเดียวนะคะ สำหรับคืนนาเชีย นะคะเนาะ แต่ว่าเราชอบไพ่นานานะ เรารู้สึกว่า มันแบบ คือตอบได้ละเอียดดีอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ก็แล้วแต่คนชอบ บางคนก็แบบ ไม่อะไรนะคะ ไม่ แล้วแต่คนชอบ <laughs> โอ้ว้าว ไหนดูสิ อ่ะ เขาจะ action อะไรต่อจากนี้ มองว่าจะมาชวนคุยนะ คนคนนี้ ชวนคุย ชวนนู่นนี่นั่น อาจจะแบบเอาเรื่องที่คนสนใจอ่ะ มาคุยด้วยใหม่อะไรเงี้ย คือเนียนเข้ามาปะเนี่ยแบบ เหมือนอารมณ์แบบ เนียนเข้ามาคุย เข้ามาทำนู่นนี่นั่น หรือว่าอาจจะแบบมีคนมาพูดอะไรเกี่ยวกับคุณ ให้เขาฟังหรืออะไรประมาณเนี้ย หรือว่าเขาเองอ่ะ อาจจะพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่นะคะ เปลี่ยนตัวเองเป็นลุคใหม่เข้ามาหาคุณมีอะไรจะมาเซอร์ไพรส์คุณเนาะ อาจจะซื้อของให้คุณในกรณีบางคน ซื้อของให้ ซื้ออะไรให้ บางคนคือแบบเข้ามาตัวเองแบบเป็นลุคใหม่เลยอะไรอย่างเงี้ย แบบที่คุณแบบ เฮ้ย คืออะไร หรือว่าอาจจะมอบบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณ ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณก็ได้ นะคะ เนาะ จนคุณรู้สึกจริงเหรอ ไม่คิดเลยว่าเขาจะทำแบบนี้ให้ฉัน หรือว่าซื้ออะไรอย่างเงี้ยให้ฉัน หรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะว่าคนคนนี้ต้องการ <laughs> ต้องการตะครุบเหยื่อ ต้องการคุณนะ เขาตั้งใจแล้วว่าเขาตั้งใจแล้วเขาจะต้องมาตะครุบคุณเป็นเจ้าของคุณให้ได้ เพราะว่าเขารู้สึกไม่มีคุณแล้วมันแบบ เหมือนมันขาดแคลนเหมือนดูดีเขาอดอยากดูแบบเป็นคนที่ไม่เต็มอ่ะ โอ้มันดูแบบ เขาดูแบบเขาดูเหมือนไม่มีไม่เหลืออะไรเลยในชีวิตเนี่ย อารมณ์ประมาณนั้นเลย เธอเป็นเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างหรือเป็นเหมือนแบบคนที่แบบช่วยชีวิตเขาอะไรประมาณนั้นเลยนะ ที่เขาบอกว่ารู้สึกเนาะ พอไม่มีเธอก็เหมือนแบบฉันไม่เหลืออะไรอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย นะคะ แล้วเขาเองอ่ะ คือในสายตาเขาคือเขามองว่าคุณแบบ สวยคุณหล่อมากนะดูสิเนี่ย จะพยายามมาแบบว่า มาตามง้อตามงอนคุณแล้วจะแบบทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ยเนี่ยเขารักคุณมากนะ หรือว่าคุณเป็นคนที่สำคัญสำหรับเขามากนะทำให้คุณสบายใจทำให้คุณแบบเชื่อใจทำให้คุณรู้สึกแบบอยู่กับเขาแล้วมีความสุขอะไรประมาณนี้ค่ะ เหมือนจะเข้ามาทำอะไรดีๆด้วยเลย หรือว่าอาจจะอยากมาใช้เวลาร่วมกับคุณนะคะ กรณีบางคนก็คือแบบ ไปเที่ยวปะเนี่ย นะคะ ใช้เวลาดีๆร่วมกันอารมณ์ประมาณแบบ มาเติมความรู้สึกดีๆ เติมความ อะไรอะความ คือเหมือนเติมความหวานนะอะ เติมความหวานให้กันละกันเนาะ เพราะว่าคุณและเขาอะอาจจะมีแบบเคยพลัดพรากกันไปก่อนหน้านี้ไหม หรือตอนนี้ห่างกันหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเนาะ เหมือนเขาไม่อยากให้เราห่างกันไปจริงๆอะ ไม่อยากให้จบอะ ไม่อยากให้คนและเขาต้องจบนะคะ เขากลัวเนาะ เขาอาจจะเคยเรียนรู้จากการผิดพลาดละ เรียนรู้จากการที่แบบว่า เฮ้ย ความสัมพันธ์มันจบ แล้วมันเป็นยังไง ไม่มีคุณมันเป็นยังไง อะไรประมาณเนี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ยอมนะ ไม่ยอม แล้วถึงแม้คุณและเขาอาจจะจบหรือห่างกันไปนะคะ แค่ไหนก็ตาม เนาะ เขาก็รู้สึกว่าเขายัง move on จากคุณไม่ได้อะ คนคนเนี้ย move on ไม่ได้อะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นจะกลับมาทำดีอีกครั้ง แล้วก็ตั้งใจเข้ามาแล้วตะครุบเหยื่อเลยนะ <laughs> จะมาไล่ล่าคุณน่ะ เออ <laughs> อะไรยังไง แสดง <laughs> จะมา action ไงอีก ไล่ล่าแล้วไงอีกอะ ยังไงอีกนะ เนี่ย เพราะว่าเขารักคุณแบบไม่มีเงื่อนไขเลยนะ เขาจะทำให้คุณรับรู้ด้วยว่า ฉันรักเธอมากแบบ ไม่มีเงื่อนไขอะ no matter what แบบไม่ว่าคุณจะเป็นยังไงก็แบบ รักอะ รักเธอเหลือเกินนะคะ โอ้ แต่ว่าคนคนนี้อาจจะเป็นอารมณ์แบบประมาณว่า คือยอมถอดหน้ากากออกอะ ก่อนหน้านี้อาจจะใส่หน้ากาก ไม่แสดงออกความรู้สึกให้คุณรับรู้ตรงๆอะไรตรงๆ แต่จะถอดหน้ากากละนะ <laughs> ทนไม่ไหวละ ต้องถอดหน้ากากละ ต้องบอกความจริงให้คุณรับรู้ เนี่ย เพราะว่าเขารู้สึกว่าเคมีเราสองคนมันดึงดูดกันมากเวลาอยู่ด้วยกันนะ แล้วเขาอยากอยู่ใกล้คุณน่ะ คนคนนี้รู้สึกแบบ พอได้อยู่ไกลคุณแล้วมันเหมือนไม่มีชีวิตชีวา อย่างที่บอกเลยเหมือนอดอยากอะ เหมือนรู้สึกขาดแคลนอะ มันต้องอยู่ใกล้คุณแล้วเขาจะรู้สึกแฮปปี้มีชีวิตชีวานะคนเนี้ย ว้าว เนี่ยเขารู้สึกว่า คือมันอาจจะเคยห่างกันมาแล้ว เห็นป่ะคุณและเขา แล้วเขาไม่อยากเป็นแบบนั้นอีกแล้วอะ ไม่อยากห่างไกลคุณเนาะ นะคะ ไม่อยากห่างไกลเลยอะ รู้สึกว่า ฉันไม่อยากเป็นแบบนั้นอีกแล้วนะ ฉันไม่อยากเสียเธอไปอีกแล้วนะ มันแย่มากเนาะ ช่วงที่เสียคุณไปเนาะ แล้วเหมือนเขาอาจจะได้เรียนรู้แล้วก็แบบไม่เอาแล้ว มันแย่ไป นี่ เหมือนเขาจะยอมรับอะไรทุกอย่างเลยนะ คือคุณจะ ขออะไร คุณจะเอาอะไร คุณจะนู่นนี่นั่นก็จะแบบโอเค โอเค หมดทุกอย่างเลยปะเนี่ย อารมณ์แบบตามใจอะ จะมาตามใจอะ จะมาแบบ หรือไม่ก็ยอมรับอะไรสักอย่างที่แบบว่า เออ บางอย่างมันเปลี่ยนไม่ได้ หรือว่า เออ บางอย่างเราต้องยอมรับแล้วนะว่า เออ ความสัมพันธ์เนาะ แบบมันต้องเป็นไปตามนี้ตามนั้นอะไรอย่างเงี้ย เออ ถ้าเขาเป็นคนที่ดื้อ เป็นคนที่อีโก้ไม่ยอมนะ ก็เหมือนเราจะมายอมรับแล้วว่า เออ แบบช่างมันเถอะอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นน่ะ เออ แต่ถ้าสมมติคุณเป็นคนที่แบบไม่ยอมเขาเอง เขาก็จะยอมรับว่า เออ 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 โอเค ตามใจเธอละกัน <laughs> เนี่ยแล้วเขาจะมาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว เขาจะอยู่กับคุณตลอด อารมณ์ประมาณเนี้ย จะมาตามติดปะเนี่ย <laughs> หรือจะมาดูแลนะคะ เพื่อไม่ให้คุณเศร้า อาจจะรู้ก็ได้ว่าคุณก็เศร้าเสียใจเหมือนกันนะ เนี่ย จะอารมณ์แบบประมาณว่า พาคุณไปทำอะไรที่แบบเคยทำกันสมมุตินะ ที่แบบ happy happy สมมุติเคยกินข้าวอร่อยๆด้วยกันแล้ว happy มีความสุข ก็จะพาไปกินข้าวไปทำอะไรดีๆด้วยกัน คือเขาก็รู้แหละว่าเราสองคนอาจจะมีความแตกต่างกันเนาะ เขาก็อาจจะยอมรับตรงนี้ก็ได้นะ ในกรณีบางคนอาจจะเป็นแบบต่างชาติก็ได้ต่างภาษาอะไรอย่างนี้ก็ได้ ก็ยอมรับในความแตกต่างของเราสองคนเนาะ แล้วไงอีก เนี่ยเขาจะมาสร้างความสัมพันธ์ให้เปลี่ยนไปในรูปแบบใหม่หรือเข้ามาแบบใหม่เลย เปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่นะคะ ทำให้ความสัมพันธ์มันดีกว่าเดิมอะไรกว่าเดิม ทำให้มันแฮปปี้กว่าเดิม ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณบ้าง ดูสิ คนกองนี้ ไพ่แนะนำอะไรกับคุณ ไพ่บอกว่า อย่าเสพติดอะไรบางอย่างจนเกินไปนะคะ เนาะ ไม่รู้แหละ อาจจะเป็นความเศร้า ความเสียใจหรืออะไรก็ตาม หรือว่าถ้าเขามาง้อคุณเยอะๆ ก็อย่าเสพติดการง้อของเขาเยอะนะ เนาะ อย่าปล่อยให้เขาง้อนาน หรือว่าอย่าแบบ หาเรื่องทะเลาะกันเพื่อให้เขาง้ออะไรมาเนี่ย แบบระวังเรื่องการเสพติดนิดนึง แต่เขาบอกว่า เนี่ย ความรักครั้งเนี้ย มันจะได้รับการเยียวยามองว่ามันจะดีขึ้นแน่นอนเนี่ย คุณสองคนไม่ได้ไปไหนจากกันหรอกนะคะ จะกลับมารักกลับมาดีกันกลับมาแบบแฮปปี้กันแน่นอน ความสัมพันธ์มันจะเปลี่ยนนะ จากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะ เนี่ยแล้วเขาบอกว่ามีอะไรก็คุยกันดีๆนะ อะไรกันดีๆนะนะคะ มองว่ามันอาจจะต้องมีการสื่อสารกันจริงๆ แสดงว่าคุณสองคนอาจจะ ต่างชาติต่างภาษาหรืออาจจะไม่ต่างชาติต่างภาษาก็ได้แต่ว่าคิดไปคนละแบบ คิดไปคนละแนวนะคะ แตกต่างกันหน่อยแบบไม่ค่อยเข้าใจกัน เพราะฉะนั้นเขาบอกว่า มันจะคุยกันแล้วราบรื่นขึ้นน่ะกว่าเดิมอ่ะ เนี่ยความสัมพันธ์นี้มันประสบความสำเร็จได้นะ มองไว้ได้เลยว่ามันมีอนาคตร่วมกันอยู่นะคะ เราจะกลับมา น่าจะกลับมาเสพติดกันมากขึ้น รักกันหวานชื่นมากขึ้นนะ เนี่ยเขาบอกว่าความสัมพันธ์เนี้ยหลังจากเนี้ยมันจะมีความสุขสงบสบายใจ เพราะฉะนั้นคุณเองก็อย่าเครียดอย่ากังวลนะ ทำให้ตัวเองแบบมีความสุขก่อนนะคะ เนาะ สร้างความสงบสุขสบายใจให้กับตัวเราเองก่อนนะ เนี่ย แสดงว่าได้พูดคุยกันแน่ๆเลยนะคะ ได้คุยกันมากขึ้นทำความเข้าใจกันมากขึ้นแน่นอน ความสัมพันธ์เนี่ย มองว่ามันจะราบรื่นขึ้นนะ จากการคุยกันเนี่ยแหละ อะไรกันเนี่ยแหละ นะคะ เขาบอกว่าให้เชื่อนะว่าเฮ้ยความสัมพันธ์เนี่ยจริงๆอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบ เหมือนคุณและเขามันมี connection กันแบบอย่างแรงกล้ามี passion ต่อกันอะเยอะมาก แล้วก็ เหมือนคนสองคน มีจริงๆคนสองคนน่ะมีความรู้สึกที่ลึกซึ้งกันมากนะ เออ นะคะเนาะมันเลยอาจจะตัดกันยากโอ้ตายแล้ว โอ้โห มองว่าคุณสองคนเนี่ยยังไงยังไงก็ได้กลับมาดีกันนะ หรือไม่คุณสองคนเนี่ยต้องเคยเป็นความสัมพันธ์ในอดีตชาติมาก่อน คู่รักในอดีตชาติมันถึงได้ deep ได้ลึกซึ้งได้แบบว่าตัดกันยากตัดกันเย็นแล้วก็เสพติดกันขนาดนี้แสดงว่าไพ่น่าจะเป็นอารมณ์เสพติดกันมากกว่านะอันเนี้ย เสพติดกันมากขึ้นรักกันมากขึ้นเนาะ เออ มองว่ามันจะ happy นะคะ เพราะฉะนั้นก็เขาก็บอกให้คุณชิลๆไปไม่ต้องคิดมากนะ มันจะมีความสุขแน่นอนความสัมพันธ์นี้ happy แน่นอนนะคะ หลังจากนี้เนาะ อ่ะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังเนาะชอบกดไลค์กด Subscribe เป็นเพื่อนกันใน channel นี้แล้วก็พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย